ก็แล้วเพื่อนครับวันนี้ก็จะพามาดูนาข้าวที่ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ตอนนี้คือเรายืนอยู่ที่ นาข้าวเห็นต้นข้าวไหมเนี่ยเข้าอกเลย ดูนี่เห็นไหมเนี่ยนะสูงมากนะครับสูงมากเลยอันนี้ก็จะออกรวงแล้วตอนนี้ข้าวอายุ3 เดือนใช้ ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับจะใช้เว้นระยะกัน คือจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบวก ฮอร์โมนนมสดปีนี้ใช้เคมีน้อยปกติจะใช้2 รอบปีนี้ใช้รอบเดียวพอแล้ว สังเคราะห์แสงฉีดพ่นไปรอบหนึ่งตอนข้าวอายุ1 เดือน เห็นไหมครับข้าว3 เดือนเห็นไหมเนี่ยออกรวงเยอะอีกอย่างหนึ่งคือความสูง เนี่ยสูงมากๆเลยเนี่ยสูงมาก เนี่ยแล้วต้นข้าวหนาแข็งแรงเห็นปะเนี่ยสูงออกรวงเยอะ ใช้สังเคราะห์แสง1 รอบฮอร์โมนนมสด อันนี้อัตราส่วนไร่หนึ่งใช้เกือบ10 ลิตรถัง20 ลิตร25 ลิตรใช้สังเคราะห์แสง2 ลิตรได้ ฮอร์โมนนมสด 3-4 ช้อนได้แล้วก็ฉีดพ่น แล้วก็เดินฉีดพ่นไปปืดปาดปืดปาด ตอนนี้คือ3 เดือนใช้สังเคราะห์แสงไป1 หนแค่นั้นแต่ว่าข้าวมันงาม งามมากการย่อยสลายมูลสัตว์ ใช้มูลไก่ย่อยสลายตอซังข้าว ดินจะร่วนซุยดินกินปุ๋ยก็เรียกว่าดินร่วนซุยเพราะว่า เราไม่เผาตอซังพอเก็บเกี่ยวอะไรแล้วก็ใช้การย่อยสลาย อันนี้คือดินร่วนซุยดินกินปุ๋ยเห็นไหมเนี่ยดิน ย่อยสลายตอซังด้วยมูลสัตว์เดินโรย และมูลสัตว์ที่เราย่อยสลายจะไปไหนก็ลงนาของเราแล้วเวลาเราหว่านข้าวปลูกข้าวข้าวมันก็จะงามแบบนี้นี่คือขนาดใส่ปุ๋ยไปรอบเดียว3 เดือนงามมากข้าว พาเพื่อนๆมาดู รวงใหญ่มากเลย พาเพื่อนๆมาดูตั้งแต่หว่านแล้วไถหว่านนู่นนี่นั่น ใช้รอบแรกก็พามาดูแล้วถ้าใครจำได้คือเราลงบ่อยมากนาข้าวแล้วตอนนี้ดูเป็นไง เรามายืนในแปลงนาต้นข้าวเท่าอกเลยเนี่ยอายุ3 เดือนเท่านั้นแล้วเนี่ยรวงทั้งนั้นเลยเนี่ยรวงข้าว นะครับการใช้สังเคราะห์แสงเนี่ย นู่นรวงทั้งเลย สวยงามเลยวิบวับเลยเห็นไหมนี่คือลงมายืนให้ดูเพื่อที่จะเปรียบเทียบความสูงของต้นข้าวกับตัวเรา วันนี้ก็พามาดูสำหรับนาตอนนี้น้ำไม่ค่อยมีอยุธยาน้ำน้อย แล้งสงสัย แล้งด้วยฝนไม่ค่อยตกสงสัยตัวแล้งเยอะอยุธยาดูสงสัย <laughs> ฝนไม่ค่อยตก แล้วน้อยเห็นไหม เนี่ย เยอะเลย ต้นข้าวแข็งแรงเห็นไหม เราพามาดูบ่อยนะครับพามาดูตั้งแต่ หว่านตั้งแต่อะไรแล้วนะเนี่ย ดินดีดินกินปุ๋ยเนี่ย เราสามารถใช้
ดินนิ่มไง
ดินนิ่มเราสามารถใช้ได้ สังเคราะห์แสง เคมีร่วมกันได้เลยอันเนี้ยเนี่ยข้าวแตกกอเยอะเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วต้นจะ เหนียวเหนียวเนี่ยเหนียว นี่คือสังเคราะห์แสงฮอร์โมนนมสดบวกเคมีรอบเดียวใช้หน่อยเดียวพอ เคมีตากระต่ายข้าวกอหอขอ85เนี่ยเห็นไหมบอกว่าทำไว้เลย คนแก่จังหวัดอะไรชาวนาใครที่ไม่กล้าที่จะใช้ลูกอยากจะใช้จังพ่อแม่ไม่อนุญาตใช้ไปเลยเพราะมันเห็นผลจริงเห็นไหม ถ้าใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วข้าวตายป่านนั้นไม่เหลือแล้ว นี่แหละสำหรับคนที่ยังไม่กล้าใช้ไม่ลองใช้เจอชาวนาแถวบ้านบางคนเนี่ย เคยเห็นเขาทำไว้เหมือนกันหน้าบ้านก็เลยถามเขาว่าทำไมไม่เอาสังเคราะห์แสงมาใส่นาเห็นทำวางไว้หน้าบ้านเขาบอกว่าทำไม่ทำขี้เกียจทำเพราะมันต้องใช้เยอะจบเลย เจอคำตอบนี้แล้วว่าขี้เกียจทำ ทุกคนมีเวลาเท่ากันหมดไม่ใช่ว่าเขาไม่มีเวลาบางทีเขาก็นอนตีพุงอยู่บ้าน ถ้าคุณขยันคุณก็ต้องมาขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อมาทำใส่ในนาข้าวเราก็คือว่าความคิดตรงนี้แล้วแต่ของใครของใครคือว่าเขาไม่เชื่อใจมากกว่าที่จะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงคนเราทำได้หมด
เนี่ยมันงามทุกแปลงนะไม่ใช่ว่าเอามาถ่ายเฉพาะ
งามทุกแปลงใช่
แปลงที่งามนะงามทุกแปลง
เนี่ยงามทุกแปลงแปลงนี่ก็งามสูงด้วยเนี่ยถ้าไปยืนก็แปลงนี่คือเลยอกเลยถ้าไปยืนน่ะ
นี่กำลัง เออ
อันนี้อายุ3 เดือนของเราถ้าใครจำได้เราใช้ตลอดสังเคราะห์แสง เนี่ยแล้วดูข้าวโอ้โหมันแตกกอเยอะเนี่ย หนาเลยนี่คือตัวอย่างการใช้สังเคราะห์แสงสำหรับให้เคมีดูไว้ ให้ปุ๋ยเคมีดูไว้ แล้วก็น้ำหมักที่จะต้องใช้ในนาข้าวเราจะมีจุลินทรีย์ หน่อกล้วยจุลินทรีย์จาปวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปุ๋ยยูเรียน้ำหมักชีวภาพ16ธาตุเนี่ยเอามาใส่ในนาข้าวเลย เห็นลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานีไหมเขาใส่มาเขาลงคลิปมาให้ดูนะโอ้โหสุดยอดเขาใช้4กษัตริย์ร่วมกันเลยสังเคราะห์แสงจาวปวก16ธาตุฮอร์โมนนมสดข้าวเขางามมากเลยนั่งนับกอให้ดูเลย20กว่ากอ20กว่าต้นกอหนึ่งเนี่ยแล้วดูรวง เนี่ย3 เดือนเห็นไหม3 เดือนเท่านั้นโอ้โหแล้วเนี่ยเนอะสูงเลยนะ ตรงอุนนาอะไรนะ เคมีปะ ดูดานู้นน้อยถ่ายนานู้น ดูนานู้นเห็นไหมน่ะ เคมี ดูเปรียบเทียบความสูงอันนู้นไม่ใช้สังเคราะห์แสงอันนี้สังเคราะห์แสงนู้นสังเคราะห์แสงคือเพื่อนๆดูว่าความเขียวมันจะต่างกัน นู้นปุ๋ยเคมีข้างเรา ไหนใช้โดมอ่ะ
โดนไปไหนแล้ว
โดนไปไหนแล้วมันนาโน้นใช้โดน
นู่นนู่น
ปุ๋ยหน่อยหน่อยปะ
มองไม่เห็นแล้ว
พุ่งอ่ะใช้โดนนู่นอ่ะอันน้องคนมีตังของเราคนจนใช้เดินหว่านเดินใส่เดินฉีดเอา ถ้าใครรวยก็จ้างโดนเข้ามาได้ไร่ละ80 90อันนี้สวยงามหน่อยหน่อยปะเห็นปะโน่นสวยงามเลยวิบวับเลย โอ้สวยมันก็จะมีหญ้าบ้างนะแล้วก็ต้องมาถอน หญ้าก็ขึ้นในนาข้าวปีนี้หญ้าเยอะ
นาข้าวกับหญ้าของคู่กัน
ของคู่กันนาข้าวกับหญ้านาใครไม่มีหญ้านาข้าวคือนานั้นแปลก
เอารองเท้า
แปลกเพื่อนดูไว้นะครับก็ พามาชมกระเป๋านะ พามาชมจุลินทรีย์การใช้สังเคราะห์แสงวันนี้มากันนากับนานะครับ น้ำน้อยน้ำไม่มีเดี๋ยวไปดูตอนฉีดต้นมาดูกันอะไรนะดูดน้ำเข้านามา วันนี้ 8:30 วันนี้ นะครับมากับน้าเนี่ยเดี๋ยวจะเอาดินนะ เห็นไหม นี่มาที่นาข้าวแล้วเดี๋ยวจะเอาดินนาข้าวเนี่ย ดินกกข้าวดินรากข้าวนะดินดีมีประโยชน์เดี๋ยวจะมาปั้นลูกบอลแข่งกับวัยรุ่นกัญชาซะหน่อยสิ เดี๋ยวจะมาลงนะลูกบอลกันดิครับไม่ได้ทำมาปีกว่าแล้ว ความรู้อยู่ที่หัวเราไม่ไปไหน นะครับเนี่ยดินนาข้าวเดี๋ยวจะดินกกกล้วยด้วยโน่นดินกกกล้วยมีหมดบ้านเราบ้านนอก ครับพาเพื่อนมาดูนะครับวันนี้การใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่คือการดูดน้ำผ่านน้ำเข้านาวันนี้ไม่มีขวดจุลินทรีย์มาทำให้เพื่อนดูเพราะทำมาให้ดูหลายครั้งแล้ว ครับวันนี้ก็นะครับเห็นไหมครับ ดูดน้ำคลองเข้านาเพราะตอนนี้น้ำในนาเราน้อยแต่ขนาดน้ำน้อยข้าวยังงามขนาดนี้เลย <coughs> เห็นไหมครับ เนี่ยน้ำน้อยเห็นไหมครับดูดกันหลายนาคือจะหมดแล้วตอนนี้ดูเห็นนะนาเคมีเห็นไหมเนี่ยนาเคมี และดูนาสังเคราะห์แสง เวลาที่เราดูดน้ำเข้ามาถ้าเราจะปล่อยจุลินทรีย์ ให้เราเทไปที่ตรงนี้เลยเทไปเดี๋ยวจุลินทรีย์มันจะไหลไปเองถ้าใครไม่เดินฉีดพ่นเนี่ยกรณีดูดอย่างเงี้ยเทเข้าไปเลย เพื่อนครับเห็นไหมครับเนี่ยน้ำจะหมดแล้วชาวนาแย่งกันดูดโอ้โหหน่อยมัน ไม่หน่อยเดียวน้ำ อย่างนี้เลย เห็นไหมครับสวยวิบวับเลยตอนนี้ข้าวก็วันนี้พาเพื่อนๆมาดูเท่านี้นะครับขอบคุณครับ